หลายๆบ้านอาจจะมีปัญหาเวลาที่เปิดบ้าน แล้วน้องวิ่งออกนอกบ้านใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องตามกลับมา ซึ่งเรียกยังไงก็ไม่ยอมกลับมา ในคลิปนี้เราจะมาบอกถึงการฝึก recall นะครับ การเรียกยังไงให้สุนัขมาหา ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้คลิปเราด้วยนะครับ และเรายังมีคลิปเทคนิคอื่นๆที่เคยลงไปแล้ว ถ้าสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ การฝึก recall ควรที่จะเป็นบทเรียนแรกๆเลยนะครับสำหรับใช้ในการฝึกน้องหมา ซึ่งสามารถฝึกได้ตั้งแต่น้องยังเป็นเด็กๆ ในขั้นแรกนะครับ เราอาจจะฝึก heeling ให้น้องพอที่จะทำได้บ้างนะครับ เมื่อพอทำได้แล้วเราก็มาฝึก recall กันเลยครับ ในการฝึก recall นะครับ เราควรที่จะมีผู้ช่วยอีกคนในการฝึก โดยผู้ช่วยจะเป็นผู้ที่จะจับน้องหมาปล่อยตัวออกมา รอจนน้องหมาพร้อมนะครับ แล้วเราก็เรียกชื่อน้องหมาออกมา โดยเมื่อน้องหมามาหาเรา เราก็นำอาหารมาใส่ไว้ในมือ เมื่อน้องมาหาเราแล้วนะครับ ให้เรารอจนน้องนั่งลงก่อน แล้วก็ค่อยยื่นอาหารมาให้ โดยฝึกจากระยะใกล้ๆก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้องจะจำได้นะครับ ซึ่งไม่เกิน 10 ครั้งน้องก็น่าจะทำได้แล้วครับผม เพียงแค่นี้ก็จะหมดปัญหานะครับ เวลาเปิดบ้านแล้วน้องวิ่งออกนอกบ้าน เรียกยังไงน้องก็มาหานะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้คลิปเราด้วยนะครับ